สวัสดีครับผมทีมงานนัทแบคโฮเพชรบุรีนะครับ วันนี้ดูหน้างานขุดสระ ขนาด 20x20 ลึก 4 เมตร และทอยดินทำพื้นที่ ปลูกบ้านและทำสวนเกษตร โดยใช้โกบิโก้ SK 200 Super X หน้างานอยู่ติดโครงการชั่งหัวมัน ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับนี่ ติดต่อจ้างงานมาได้เลยนะครับนัทแบคโฮเพชรบุรี Facebook ร้อนมากร้อนมาก 6 ล้อพ่วงเพชรบุรีครับ สายดิน วันนี้เหลือแต่แม่ไม่มีลูกนะครับ สระลูกนี้ราคาอยู่ที่ 80,000 บาท พร้อมทอยดิน แบกมาเลยครับแบกสายแบก พอไหม ฮะ พอป่ะ ว่าพอไหมแค่นี้ เดี๋ยวปรับให้เรียบไปทิ้ง ว่าเดี๋ยวปรับให้เรียบไปทิ้งใช่ไหม พื้นที่ปลูกบ้านนะครับ ในพื้นที่จัดสวน ปลูกพืชไร่นะครับ